สวัสดีครับ ครับก็ต้องขอกราบสวัสดี สมาชิกทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ขอกราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านที่ติดตามทาง YouTube นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่ หรือว่าสมาชิกเก่า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณลุง คุณป้า คุณน้า คุณอา และคุณตาคุณยายทุกท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันข้อมูล 2 ตัวล่างนะครับ ให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ คัดเน้นๆให้ 14 ชุดนะครับ แล้วก็เจาะให้ท่าน เม็ดเดียวนะครับ จะเข้าหรือไม่นะครับ ต้องมา พิสูจน์กับผมนะครับ อย่าลืมนะครับ ความเชื่อมั่นนะครับ ไม่ได้มาง่ายครับ ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันสูตร ระยะสั้นนะครับ เลขวิ่งระยะสั้นนะครับ ที่เป็นกระแสดังในตอนนี้ครับ เม็ดเดียวก็ดังได้นะครับ ทำให้เลขอั้นนะครับ ผมเองก็มีผลกระทบนะครับ เพราะว่าเราคิดคำนวณแล้วไปตรงกับเลขเขาก็เล่นไม่ได้นะครับ ก็สมาชิกทุกท่านนะครับ ก็ แบ่งปันให้กับท่านได้เลยครับ เพราะว่าเลขออกปุ๊บท่านก็สามารถไปคำนวณ นะครับ แล้วก็ไปเล่นได้เลยครับ ไม่ต้อง รอเลขอั้นนะครับ หรือว่าไม่ต้อง สมัครสมาชิกผมก็ได้นะครับ นะครับ ท่านต้องฟังให้จบนะครับ เดี๋ยวผมเองก็จะ เกริ่นให้ท่านดูนะครับคร่าวๆนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณพี่พิมพ์ชนกนะครับ มอบน้ำใจมาให้500 บาทนะครับ แล้วก็คุณพี่สันนะครับ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็คุณพี่นวลพันธ์คุณน้านวลพันธ์นะครับ 1,500 บาทนะครับ แล้วก็ท่านสุวิทย์นะครับ500 บาทนะครับ แล้วก็ ท่านสัญชัยนะครับ600 บาทนะครับ และมีอีกหลาย ๆ ท่านนะครับที่ผม ทำหวยอยู่นะครับ และไม่ได้จดชื่อท่านไว้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อท่านนะครับ เงินส่วนหนึ่ง ของที่ท่านให้มานี้นะครับ ผมก็ไปสร้างบุญสร้างกุศล ให้กับตัวเลขนะครับ แล้วก็ส่งผลบุญให้กับทุกท่าน คืนร้อยเท่าพันเท่านะครับ แล้วก็ เอามาซื้อยากินด้วยครับตอนนี้ <laughs> สายตาไม่ค่อยดีนะครับ คิดสูตรหวยเพ่งหวยมากครับ ตาเตอพ้ามัวเลยครับ นะครับ แล้วก็ ขอเกินนิดหนึ่งครับ ในงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้ว บางท่านสอบถามมาว่าคุณพิเชษ เลขงวดที่แล้วเข้าไหมนะครับ แล้วก็ถ้าสมัครคุณพิเชษแล้วเนี่ย จะได้อะไรบ้างนะครับ ผมเองก็ขอเกินนะครับคร่าวๆนิดหนึ่งนะครับ ท่านก็จะได้ ตัวเลขที่ผม คำนวณให้ท่านนะครับ ให้ท่านเลือกเล่นแล้วนะครับว่าท่านจะเลือกแบบไหน มี2ใบครับมีสีขวากับสีขาวนะครับ นะครับ สีขวากับสีขาวเนี่ย เล่นยังไงนะครับสมมติว่าท่านได้ เลขไปแล้วนะครับท่านบอกว่าท่านอยากได้น้อยชุดท่านก็เลือกสีขวานะครับ แต่ถ้าท่านเป็นนักลงทุน ให้เลือกสีขาวนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับก็เข้า79ตรงๆนะครับผมเน้นกับสมาชิกทุกท่านให้เล่นแบบนี้นะครับชุดคัดเล่นเนี่ย14ชุดเนี่ยเน้นตรงๆนะครับ ตัวละ100บาทนะครับตัวกลับตัวละ50กันเจ็บนะครับ ถ้ากับท่านเล่นข้างบนอย่างเดียวเนี่ย ลงทุน 2,100 บาทนะครับ ตรงๆตัวละ114ชุดก็ 1,400 ตัวกลับตัวละ50 14ชุดก็700บาทรวมแล้วเป็นเสร็จนะครับ 2,100 นะครับถ้าข้างล่างเล่นด้วยนะครับ อีก 2,100 รวมกันแล้วเป็น 4,200 นะครับถ้าถูกในเว็บจ่ายบาทละ 9,000 นะครับหรือว่า 9,500 นะครับ ท่านก็จะได้ กำไรนะครับ 5,000 ต่องวดนะครับถ้าถูก2เด้งก็จะได้เยอะหน่อยถ้าถูกตัวกลับก็จะเหลือกำไรนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าถูกตัวอั้นเนี่ยครับแทบไม่เหลือนะครับ ก็ ต้องดูให้ดีครับว่าเว็บไหนเขามีโปรโมชั่นพิเศษหรือเปล่านะครับ เมื่อแล้วผมก็ได้โปรนะครับ จ่ายเต็มนะครับไม่อั้นนะครับ แล้วก็เลขวิ่งนะครับเลขวิ่งผมก็เน้นไปที่9ในงวดที่แล้วเข้านะครับ หลักร้อยผมก็เข้านะครับถ้าใครอยากเล่น3ตัวนะครับ ก็นี่ครับตัวเต็งครับเอาหลักร้อยผมเนี่ยไปใส่ใน14ชุดก็เข้านะครับ979นะครับเข้านะครับ แบบนี้เข้าบ่อยด้วยนะครับ นานๆที่ แต่ก็เข้านะครับ สักปีหนึ่งก็เลยหนอยู่นะครับถ้าเอา หลักร้อยมาจับกับ10หน่วยผมเนี่ย เข้าบ่อยนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามเลขวิ่งรูดผมนะครับเข้าบ่อยเหมือนกันครับมีหลุดบ้างนะครับแต่เข้าส่วนมากนะครับ ผมให้96เด่นไปที่9ครับ9ไปเข้าหลัก บนนะครับไปเข้าหลักหน่วยบนนะครับ ก็ดีใจสำหรับคนที่วิ่งนะครับหรือว่าดีใจสำหรับคนที่รูดนะครับรูดอาจจะได้น้อยหน่อยเพราะไปเจอเลขอั้นแต่ถ้าวิ่งได้เต็มๆนะครับ ครับข้างล่างก็เข้า61นะครับ ข้างล่าง วิ่งก็ได้เต็มๆนะครับรูดก็ อาจจะไปเจอเลขอั้นเหมือนกันครับ61นะครับแล้วก็ชุด คัดเล่นก็97ไปเข้าตัวกลับนะครับ ส่วนที่อัดเน้นๆหรือว่าจะชอบเนี่ย ถ้างวดไหนผมเขียนว่าอัดเน้นๆเนี่ยผมมั่นใจนะครับแต่ถ้าผมเขียนว่าชอบส่วนตัวเนี่ย มันมีคลุมเครือครับมันไปติดเลขดับบ้างอะไรบ้างนะครับก็ไม่สะอาด ผมก็เลย ไม่ได้ เป็นเน้นให้ท่านครับ เสี่ยงโชควัดดวงวัดใจเนี่ยเสียดายครับท่านออก379นะครับ เงินล้านอยู่ข้างหน้าเลยครับ <laughs> เสียดายมากครับ แทงหลายบาทอยู่ครับ แต่ได้ไม่ออก หามซะงั้นแหละ แล้วก็เลข ชุดเต็มครับชุดเต็ม นี่คืองวดที่แล้วนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่มาใหม่นะครับ อยากรู้ข้อมูลว่าสมัครมาแล้วจะได้อะไรบ้างนะครับ นี่ครับ ชุดเต็มเนี่ยโอ้ยคุณพิเชษเลขเยอะขนาดนี้เล่นยังไงครับสำหรับอาจารย์นะครับที่เขาไปใช้กันนะครับ ที่เขาขอมานะครับถ้าไม่มีใครขอผมไม่ทำนะครับ7 ปีผิดไม่เกิน7 ครั้งครับ ลองไปพิจารณาดูว่ามัน ทำไม ถึงเขาชอบ ทำไมคนอื่นเขาถึงอยากได้ นะครับถ้ามีเลขวิ่งแม่นมาดึงไปครับเพราะเลขที่ถูกอยู่ในนี้นะครับ หรือว่ามีเลขดับแม่นๆมาตัดออกไปเหลือน้อยชุดนะครับ หรือว่ามีแต้มดับแม่นๆมาตัดไปเหลือน้อยชุด ก็ถูกแล้วนะครับ แต่ผม คัดให้ท่านแล้วถ้าท่านคัดไม่เป็น ชุดนี้ไม่ต้องดูก็ได้สำหรับอาจารย์เท่านั้นนะครับแล้วก็สายปักนะครับสายปักท่านใดที่ เอาไปใช้บางท่าน เอาแต้มไปตัดก็ถูกนะครับ979แต้ม5นะครับ ก็ถูกนะครับ แล้วก็เคลียร์ผมก็ถูกนะครับหลักร้อยผมก็ถูกหลักสิบก็ถูกหลักหน่วยก็ถูก มีแต้ม10 หน่วยเท่านั้นครับที่ไปออกด้วยกันนะครับก็ถือว่า ผ่านนะครับโอเคอยู่นะครับ ทีนี้ข้างล่างเหมือนกันครับ ข้างล่างทั้งที่ผมมี6 1หลักสิบผมก็มี6หลักหน่วยผมก็มี1และเคลียร์ผมก็มีแต้มผมก็มีแต่ทำไมมันหลุด ผมไปเชื่อเลขวิ่งครับเลขวิ่งวิ่งแล้วมันหลุดครับ เลขวิ่งไม่เข้าก็เลยหลุดครับ ทีนี้3ตัวโต๊ดล่ะ3ตัวโต๊ดเนี่ยผมเองก็บอกคลิปไว้ว่า น้ำเชี่ยวอย่าเพิ่งเอาเรือไปฝังเพราะมันออกแปลกๆครับ เดี๋ยวนี้เลขมันออกแปลกๆครับ เบิ้ลเบิ้ลหาม พี่เลขเรียงบ้างพี่น้องบ้างอะไรเงี้ย ผมก็เลยทำเบิ้ลหามไว้เมื่อแล้วก็เข้าแล้ว979ถ้าใครเชื่อมั่นในตัวผมก็เล่นกันไว้ก็ ไม่เจ็บตัวเยอะนะครับ แต่ก็ได้กำไรบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องดับต้องไว้ใจผมเนี่ยถ้าใครเอาเลขดับผมไปตัดในชุด เต็มเนี่ยก็เหลือน้อยชุดแหละ ไม่ว่าจะดังจากสำนักไหนถ้าเจอเลขดับผมตัดทิ้งได้เลยครับ นะครับไม่ได้ท้าทายไม่ได้ ลบหลู่ แต่ถ้า ชอบจริงๆ เบาๆครับอย่าไปซื้อเยอะนะครับถ้าเจอเลขดับผมนะครับ เพราะว่าผมโตมาจากสายดับนะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับนี่ของงวดที่แล้วนะครับใครที่อยากได้ชุดนี้แบบนี้แบบเมื่อที่แล้วนะครับชุดเต็มมีทั้งสีขาวสีฟ้าชุดเน้น อันนี้ให้นะครับแล้วก็ชุดเต็มหรือเลขดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็น3ตัวตรง3ตัวโต๊ด2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ ผมมีครบทุกวงจรนะครับ นะครับ ทีนี้เรามาเกริ่น สูตร ที่เราจะมาแบ่งปันให้กับสมาชิกทุกท่านที่เป็นกระแสดังอยู่ตอนนี้นะครับ ว่าที่มาที่ไปของเลขเด่น คิดยังไงคำนวณยังไงครับ ท่านใดที่ ติดตามผม ก็จะได้ไปแล้วนะครับงวดที่แล้วก็จะได้เลขวิ่ง ตัวเดียวระยะสั้นนะครับ เอาหลักร้อยมาบวกกับหลักหน่วยนะครับหลักร้อยหลักหน่วยบวกกัน9บวก9ได้8งวดนี้เล่นอะไรที่มี8นะครับ จะมาหรือไม่นะครับ ผมไม่รู้นะครับแต่สมาชิกผมรู้ครับเพราะว่าท่านสมัครมาครับจะเห็นว่าผมวางเลขอะไรให้กับท่านไปนะครับ เลขสูตรใหม่ล่าสุดงวดนี้นะครับไม่ใหม่แล้วครับเก่าเลยครับแต่ท่านอาจจะเป็นใหม่ของท่านนะครับ บางท่านไม่รู้นะครับว่าสูตรนี้มาไฟกับสูตรเมื่อกี้เนี้ย มันเดินดีครับแล้วมันก็ดัง แล้วมันก็เด่น เข้ามาแล้วหลายงวดเม็ดเดียวนะครับ อย่างงวดนี้ ใช้หลักการอะไรครับใช้หลักร้อย บนนะครับบวกกับหลัก10บน เช่นงวดที่แล้วมันออก979หลักร้อยคือ9หลัก10บนก็คือ7 9 7บวกกันได้6นะครับอย่าเพิ่งพักไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับ แล้วเราก็อีก หลักการหนึ่งก็คือหลัก10บนกับหลักหน่วยบนนะครับ7กับ9บวกกันนะครับ หลัก10ก็คือ7หลักหน่วยคือ9บวกกัน ได้6เหมือนกันครับแล้วเอาผลลัพธ์ทั้งคู่เนี่ยมาบวกกันอีกทีครับ6บวก6เป็น12เราจะใช้เลขท้ายอย่างเดียวครับคือเลข2นะครับ งวดนี้เด่นไปที่2นะครับ สูตรเมื่อกี้ได้8สูตรนี้ได้2รวมเป็น8 2นะครับจะมาหรือไม่นะครับ จะมาหรือไม่ น้ำเชี่ยวอย่าเพิ่งเอาเรือไปขวางนะครับ แต่สูตรแต่ละการครับผมเชื่อสูตรผมนะครับ ผมไม่เชื่อ สูตรระยะสั้นนะครับ ทีเนี้ยจะย้อนให้ท่านดูครับท่านไปย้อนเองก็ได้นะครับ ว่าคำนวณแบบไหนนะครับ ก็เอาง่ายๆครับ สูตรที่เมื่อกี้ผมให้เนี่ยท่านแคปไปเลยนะครับ สูตรหนึ่งก็คือเอาหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกัน99ได้8นะครับตรงนี้ได้8แล้วก็ สูตร2คือเอา9บวกกับหลัก10 100กับบวก10เนี่ย9 7ก็เป็น6นะครับ หลัก10กับหลักหน่วยบวกกันก็เป็น6 6 6บวกกันเป็น12ได้8กับ2วันนี้นะครับเลขวิ่งนะครับ หรือว่าจะจับคู่ได้เลยนะครับ ที่ย้อนไปดูให้ดูครับเมื่อที่แล้วครับ มันออก5 4 4เราเอาหลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันก็ได้9นะครับ5 4เป็น9นี่คือเด่นตัวหนึ่งครับ9นะครับแล้วอีกสูตรหนึ่ง5กับ4นะครับ100กับ10บวกกันเป็น9เหมือนกันนะครับยังไม่ได้คิดนะครับเป็น9ไว้ก่อน แล้วก็4 4บวกกันเป็น8ครับ เอา8กับ9เมื่อกี้เนี่ยมาบวกกันเป็น7นะครับ ได้7มาบวกกับสูตรร้อยหน่วย79เข้าเต็มๆเลยนะครับ79นะครับ ย้อนไปอีกนิดหนึ่งครับ7กับ7บวกกันเป็น4ได้4นะครับแล้วทีนี้พักไว้ก่อนนะครับนี่คือเด่น4นะครับ อีกสูตรหนึ่งคือ7กับ5บวกกันก็ได้2อันนี้10กับหน่วยบวกกันก็ได้2 2บวก2เป็น4 4 4จับกันเป็น4 4เข้านะครับ เลขงวดหนึ่งครับ0กับ7บวกกันเด่นที่7นะครับใส่7ไว้นะครับ แล้วก็9กับ0ก็ได้9นะครับ แล้วก็หลัก10หลักหน่วยบวกกัน7กับ9นะครับ ก็ได้6 6กับ9บวกกัน ได้15เลขท้ายเดียวคือเลข5 5กับ7เมื่อกี้นี้เข้าตรงๆเลยครับ5 7นะครับ แล้วก็อีกงวดนึงครับ9กับ0บวกกันได้9ครับเด่นไปที่9นะครับ แล้วก็สูตร2 100กับ10บวกกันได้8นะครับแล้วก็10บวกหน่วยได้9ครับ8 9บวกกันเป็น7 7จับกับ9 9 7ครับตรงๆครับตอนนี้ครับ งวดนี้จะมาหรือไม่8กับ2นะครับ นี่คือสูตรระยะสั้นนะครับสมาชิกผม ทราบแล้วนะครับ เพราะว่าผมส่งเลขให้กับท่านไปแล้วครับ ว่า82มาบนได้หรือไม่ หรือว่ามาล่างได้หรือไม่นะครับ ทีนี้ มาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับ เรื่องของเรานะครับ ก็คือ วันนี้จะมาแจก หรือว่ามาแบ่งปัน2ตัวล่างนะครับ หลักการที่ผมทำ หลักการที่ผมคิดคำนวณให้กับท่านเนี่ย บางท่านบางสิ่งบางอย่าง ท่านไม่ต้องเข้าใจทั้งหมดนะครับ แค่ท่าน ทำตามผมก็พอนะครับ เนี่ย สมมติว่าเราจะหาแจ็คพอตเนี่ย หรือว่าจะหาเพชรเม็ดงามสักเม็ดหนึ่ง เราจะต้องทำไงเราต้องมีเครื่องมือนะครับ เราต้องไปขุดดินฟันถางป่า เพื่อจะขุด กว่าจะไปเจอเพชรเม็ดงามสักเม็ดก้อนหนึ่ง มันก็ยากอยู่นะครับ ก็เหมือนเราหาแจ็คพอตนะครับ 1,000 ชุดเนี่ย เราจะหายังไงให้ เจอ แจ็คพอตเม็ดเดียวเนี่ย เราก็ต้องใช้อุปกรณ์ใช้สูตรแต่ละการ หลายๆอย่างนะครับ ที่เครื่องมือที่จะไปค้นหาให้เจอนะครับ ผมเองก็ใช้สูตรดับนะครับ สูตรดับมาคัดสูตรเด่นนะครับ ใช้ยังไงนะครับก็ ตรงนี้อาจจะเปิดเผยไม่ได้ครับก็ผมใช้หลักการหลายหลักการมากนะครับหลายหลักการมากสูตรดับทั้งหมดเนี่ย ก็เอามาประมวลผลนะครับ สูตรดับ คิดคำนวณด้วยมือบ้างด้วยคอมบ้างเดี๋ยวเอาคร่าวๆให้ท่านดูครับ ว่าใช้สูตรและหลักการอะไรบ้างที่แข็งๆนะครับ เนี่ยผมเองก็ใช้สูตรทั้งหมดเนี่ย มาประมวลผลเสร็จปั๊บ อันไหนที่ติดดับ5จุดขึ้นไปนะครับ เราจะทิ้งนะครับ เพราะว่า ประวัติที่ผ่านมานะครับผิดไม่เกิน5จุดนะครับ ทีเนี้ยเราก็เริ่มคัดเลยครับ ทีเนี้ยเรื่องดับต้องไม่ใช่ผมดับพิฆาตเนี่ยไม่ว่าจะดังจากสำนักไหน ถ้าเจอเลขดับผมตัดทิ้งได้เลยนะครับ ผมก็ตัดเลยครับ 100% ครับ หรือ 1,000,000% ครับตัดออกปุ๊บเหลือ35จุดนะครับ อ๋อเลขเบิ้ลเลขหามผมไม่ได้เอามาตัดนะครับแล้วก็ไม่ได้มาทำนะครับ ถ้าออกเบิ้ล ก็ต้องขออภัยนะครับ ก็เหลือ35ชุดเนี่ย35ชุดปั๊บ มันยังเยอะอยู่ครับผมก็ต้องตัดไอ้ที่มันติดดับ5จุดขึ้นไปนะครับ หรือ5จุดเนี่ยขึ้นไป บางตัวผมเองก็เล็งเห็นว่ามันยังใช้ได้อยู่เช่น46เนี่ย มันเป็นตรงกับเลขวิ่งเลขเด่นผม ก็ยังไม่ตัดนะครับ ทีเนี้ยตัดปุ๊บเหลือ22ชุด นะครับ22ชุดเนี่ย ผมก็ต้องใช้เลขเคลียร์นะครับ ที่ท่านดูเนี่ยมันเหมือนจะเร็วครับแต่การทำเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะสูตรและการพอจะกันพอจะกองมาได้แต่ละสูตรเยอะมากๆนะครับ แต่นี่ผมคัดให้ท่านดูคร่าวๆครับ ที่มาที่ไปนะครับเลขเคลียร์เนี่ยผมก็ อย่างน้อยต้องมา1ตัวครับ บอกว่าคุณพิเชษ บางท่านก็ให้3ตัวก็มาแล้ว คุณพิเชษให้อะไรต้อง7-8ตัว ปิดประตูความเสี่ยงครับเพื่อไม่พลาดนะครับ เราต้องเอานิวๆที่สุดนะครับ แล้วทีเนี้ยเราก็มาคัดวิเคราะห์อีกทีว่า ไอ้22ชุดเนี่ย มันเลขเคลียร์แล้วอาจจะผิดพลาดได้เราก็ทำแค่ตำหนิไว้จุดหนึ่ง นะครับแล้วก็แต้มด้วยอะไรด้วยนะครับ ทั้งแต้มทั้ง สูตรหลักการครับวิเคราะห์แล้วนะครับว่ามัน มาไม่ได้นะครับเราก็ทำตำหนินะครับ จากตรงนี้เดี๋ยวผมพาท่านไปดูแป๊บหนึ่ง ว่าสูตรอะไรบ้างที่ มันมาไม่ได้ครับ ก็คือสูตรเนี้ย7 ปีไม่เคยผิดเลยครับ ผมก็ไม่อยากจะเชื่อครับ 7 ปีเนี่ยผมทำมาเปิดเนี่ย ดับตรงเนี้ยไม่เคยผิดเลย เห็นได้ชัดว่า82ล่างน่าจะไม่สวยเลยนะครับ ผมไม่รู้นะครับวันนี้จะผิดหรือเปล่านะครับ แต่งวดนี้ได้82ล่างมาไม่ได้นะครับ ถ้าใครเล่นก็ เบาๆนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าจะมาหรือไม่นะครับ หลักการเดียวไม่พอครับ ผมเองก็ ใช้สูตรหลักการเปลืองมากครับ เยอะมากครับ ตัวนี้ มาดูสูตรนี้ก่อน สูตรนี้ผมเองก็ วิเคราะห์นี่คือสูตรลูกนะครับ เมื่อกี้คือสูตรแม่ที่เกิน5จุดอ่ะอย่างเช่น เนี่ย50ดับไป6จุดเนี่ยผมถึงจะมาจุดหนึ่ง ประมาณนี้แล้วก็ไปชนกับสูตรแม่อีกทีหนึ่งนะครับแต่นี้ก็แข็งอยู่นะครับมันไม่ค่อย เกินนะครับถ้าไหนติด8จุด5จุดขึ้นไป6จุดขึ้นไปเนี่ยก็แทบจะไม่มาครับ ก็คือแข็ง ผมคิดเองหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่มันแข็งจริงครับแล้วก็ อีกหลายรายการครับที่แข็งๆนะครับ นี่ก็ ส่วนนี้ก็แข็งครับ ท่านไม่ต้องเข้าใจนะว่าคำนวณยังไงนะ นี่ครับสูตรและหลักการที่ผมใช้เนี่ย มันก็แข็งอยู่ครับ แล้วเราก็มาใส่ตรงเมื่อกี้เนี่ย มาใส่อีกทีหนึ่งคัดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ อย่างเช่นสูตรเนี้ยผมใช้ มีบางท่านขอมาว่าคุณเชษฐ์ขอสูตรดับหน่อย ผมใช้ 30,000 กว่าสูตรนะครับ 30,000 กว่าสูตรไม่รู้จะบอกกับท่านยังไงสูตรดับ เนี่ยที่ว่างว่าเนี่ย07เนี่ย ดับไป500 958 สูตร ใครบอกว่า18มานะ ผมก็ไม่รู้นะดับไป942สูตรข้างล่างนะครับ ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ตามสูตรแล้วมีผิดได้ครับผิดอยู่ระยะนี้ ครับเป็นกราฟชีวิตหรือว่ากราฟเทียนเนี่ย มันก็ขึ้นขึ้นลงลงครับช่วงหลังๆเนี่ยมันอยู่ล่างครับ อยู่ในช่วงนี้ อยู่ในตัวฟันผมเนี่ยอยู่ชุดหนึ่งนะครับอยู่ประมาณนี้ครับ นะครับ ก็ เอาง่ายๆนะครับท่านไม่ต้อง เข้าใจนะครับท่านไม่ต้องเข้าใจนะครับ แค่ ท่านเล่นตามก็พอนะครับ แล้วก็งวดที่แล้วขอไปเกินเลขวิ่งแป๊บนึง งวดแล้วโอ้เสียดาย61ผมไม่มี เลขวิ่งผมไปหลุดนะครับถ้าใคร เป็นสมาชิกผม จะดูเลขวิ่งผมได้ครับ ทั้งที่เลขไหลผมเนี่ย มันก็มานะมันก็มา แต่ผม พลาดครับพลาด งวดนี้07ก็ไม่สวยนะ เลขไหลไม่มีเลยครับ07ไม่มี ก็มองคร่าวๆครับ สรุป ให้ท่านดูเลยดีกว่า เดี๋ยวท่านจะสับสนนะครับ สูตรและการที่ผมเกริ่นมาทั้งหมดเนี่ย ผมเอามาวิเคราะห์ เจาะลึกนะครับ เจาะแล้วอะไรที่ติดดับเยอะอะไรเงี้ย มันมาไม่ได้ปุ๊บสรุปเลยนะครับ เหลือ 14 ชุดนะครับ แล้วผมก็ เอา 14 ชุดเนี้ย เอาปักหลักมาคัดอีกทีหนึ่งนะครับ ปักหลักมาคัด แล้วก็เอาแต้มมาเจาะมาเน้นอีกทีครับ สรุปเลยนะครับ เหลือเม็ดเดียวครับ 48 ครับ จะมาหรือไม่นะครับ จะมาหรือไม่ เม็ดเดียวเลยครับ ถ้าบอกคร่าวๆมันจะยุ่งยากครับ มันจะช้า เลขวิ่งผมก็มีสูตร เลขไหลเมื่อกี้เนี้ย1 3 4 6เนี่ย1 3 4 6 8ถ้าเล่นหวย2ตัวล่างต้องติดอย่างน้อย1ตัวครับ อย่างน้อย1ตัวนะครับ แล้วก็1 4 5เนี่ย ก็ผมใช้โปรแกรมทำให้ท่านดูก็ได้ครับ นี่ครับ มันเด่นไปที่1 4 5จะมาหรือไม่ผมไม่สนใจครับ ผมสนใจตรงที่มันชนกับ เลขที่ผม ทำด้วยมือหรือเปล่า สูตรทำมือมัน4 6 8มันชนไปที่4ครับ เลขเด่นวันนี้ผมก็ฟัน4นะครับ4ล่างนะครับ จะมาหรือไม่นะครับ แล้วก็48ทำไมเด่นนะครับ ผมไปวิเคราะห์แบบเมื่อกี้เนี่ย ผมใช้สูตรหลักการเยอะมากนะครับ วิเคราะห์แล้วนะครับ แล้วแต้มผมก็แม่นนะครับ แต้มผมเนี่ย ถ้าใครติดตามผมเนี่ย2ตัวล่างเนี่ย แต้ม10หน่วยผมเนี่ย จะเข้าสีแดงบ้างสีฟ้าบ้างบ่อยมากครับ แทบทุกงวดเลยนะครับหลังๆนะครับ แล้ว48เนี่ยมันได้แต้ม2ด้วยนะครับ นะครับ07ทำไมมันดับทำไมไม่ทิ้ง ทั้งที่สูตรเนี้ย มันติดดับอันดับหนึ่งเลยนะ มันไม่เคยมาต้อง 30,000 กว่าสูตร ติดดับต้อง 958 จุด มันโดยรวมครับ ผมเอาภาพรวมครับ สูตรภาพรวมมัน ดับไม่เยอะครับ เนี่ยภาพรวมมัน ผมเอาเสียงข้างมากนะครับ ถ้ามันติดดับแค่4จุดเนี่ย ผมไม่ทิ้งนะครับ ถ้าติดดับ4จุดเนี่ยผมไม่ทิ้ง แต่มันก็ไม่เด่นครับ ไม่ควรเด่นนะครับ แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ นี่ครับ ท่านจะสับสนหรือเปล่า ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ เน้นไปที่48ครับ จะมาหรือไม่เม็ดเดียวนะครับ อ๋อ เดี๋ยว ไอ้สูตรเคลียร์ยังไม่ได้ สูตรเคลียร์นี้มาจากไหน เกิดให้ดูสักสูตรหนึ่งนะครับ เกิดให้ดูว่าข้อมูลผมเนี่ยแน่นขนาดไหนนะครับ สร้างความเชื่อมั่นให้กับท่าน ได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวมีสูตรวิ่ง ให้ดูสักสูตรหนึ่งด้วยนะครับ เนี่ย5มังกรผมเนี่ย สูตรเคลียร์เนี่ยคือว่าผมต้องเอา5สูตรเนี้ย5สูตรเนี่ยนะมาชนกันก็คือ5มังกรเนี่ย มาชนกันเสร็จปั๊บมันจะได้เด่นกับรองครับ แล้วเอาเด่นเนี่ย ไปชนกับอีก5มังกรเหมือนกันชนไปชนมา3สูตรชนกันปั๊บนะครับ ชนกันปั๊บเนี่ย เอา5มังกรอันนี้5มังกรได้เมื่อกี้นี้ เด่นสุด5มังกรเมื่อกี้นี้เด่นสุดมา5มังกรอีกสูตรหนึ่งมาชนกันเสร็จปุ๊บก็จะได้5ตัวหรือ6ตัวนะครับ เป็นชุดเคลียร์ เป็นชุดเคลียร์เมื่อกี้นี้ไปคัดนั่นเองนะครับแล้วเลขวิ่ง4ตัวมาตัวหนึ่งเนี่ย5 6 7 8 5 6 5 6 7 9มันเดินมาหลายงวดครับ48มันไม่มีนะครับ ก็ต้อง พิจารณาดูครับว่า มันจะมาหรือไม่นะครับสูตรก็ต้องมีถูกมีผิดนะครับ ผมวิเคราะห์ท่านแล้วนะครับก็ มันสะอาดไหมมันก็ไม่สะอาดทั้งหมดนะครับถ้าสะอาดทั้งหมดเมื่อกี้เนี้ย มันต้องเข้านะครับมันต้องมีนะครับหรือว่าจะ สีอะไรครับสีอะไรก็ลองดูครับ ถ้าจะดู ตามกราฟนะครับตามกราฟก็เอา28จะมาได้เหรอเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย <laughs> แล้วตั้งแต่ทำสูตรมายังไม่เคยมาเลยเด่นสุดเนี่ย แต่ก็ไม่แน่นะไม่แน่ ถ้าชอบ8ก็มี48 89หมดแหละช่วงนี้หมดแหละ ถ้า4มาก็มี04ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องวิเคราะห์ครับเดี๋ยวท่านไปสับสน ผมวิเคราะห์ท่านแล้วนะครับก็สรุป นะครับเดี๋ยวท่านจะ ได้ดูสูตรนี้แป๊บหนึ่ง48 48ก็อยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับ47นี่สวยเลยแต่ ก็สวยอยู่นั่นแหละ อันนี้ดับ7ปีไม่เคยผิดนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ผมก็บางที ติดดับแต่ผมไม่กล้าตัดทิ้งเพราะว่าโดยรวมมันไม่ขาด นะครับผมก็เลย แต่ผมก็ มองอยู่นะครับแต่ไม่เคยกล้าตัดสักที สรุปเลยนะครับ ถ้าใครชอบก็ตามนะครับใครไม่ชอบก็ผ่านครับ14ชุดคัดเล่นนะครับลองไปเน้นดูครับตัวนี้ก็มั่นใจอยู่นะครับ แต่ถ้าผมชอบเลยก็มี48นะครับ48นะครับ หรือว่าจะมา46 47 48 49ก็ลอง เล่นติดไว้ครับตรงๆตัวละ100ครับตัวครับตัว50นะครับ ลงทุน 2,100 นะครับในเว็บก็จ่าย ไม่แน่ใจว่าเจอเลขอัน ไปเยอะหรือเปล่านะครับก็ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่สนับสนุนผมนะครับผมก็เป็น คนที่หน้าที่ของผมนะครับที่จะต้องทำให้ทุกท่านประสบความสำเร็จได้โชคได้ลาภกับผมนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับในหลักการนะครับ หรือว่าวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ ที่ผมทำ สร้างความเชื่อมั่นให้กับท่านนะครับ ท่านสามารถสมัครสมาชิกผมได้นะครับ งวดละ 150 บาทนะครับ หรือว่ารายปีท่านจะสมัคร เดือนไหนก็แล้วแต่หมดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับสำหรับปีนี้นะครับ นะครับแค่ท่านโอนมาบัญชีนี้ครับ 408-807-5617 นะครับ ชื่อบัญชีนายพิเชษฐ์ รูปเล็กเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ท่านเพิ่ม ID ไลน์ผมนะครับ 094-390-15555 นะครับ แล้วก็ สอบถามผมก่อนนะครับให้ผมเพิ่มท่านเรียบร้อยแล้วก็ ค่อยส่งสลิปมาให้ผมนะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่ส่งสลิปมาให้ผมดูเพื่อเป็นหลักฐานนะครับ ผมจะไม่ส่งตัวเลขให้ท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะ ขอมานะครับ ผมเองก็อาจจะ ไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมรีเซ็ตข้อมูลไป หมดแล้วนะครับ ท่านใดที่ไม่ได้ตัวเลขก็ ทักท้วงมาได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามผมและฟังผมจบนะครับ บางท่านอาจจะดูไม่จบนะครับก็ กรุณาดูให้จบด้วยนะครับ ท่านจะได้ข้อมูลในรายการเยอะมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องขอกราบ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ขอทุกท่านได้ ประสบความสำเร็จและก็มีโชคมีลาภนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ